สวัสดีครับ วันนี้ กาเที่ยวกัด สวัสดีพี่น้องอีกนะครับพี่น้องก่อนจะไป เบิ่งรายละเอียดมื้อนี้ผมมีแนวสิให้เว้าให้พี่ให้น้องได้ฟังกันครับพี่น้องวันนี้เปิดคลิปอยู่ทั้งรถ ขี่รถพญเสี่ยง สิไปเบิกเงินอยู่ธนาคารธกส.ละกา ผู้ไปนำก็มีแม่ใหญ่น้อยมีผู้ซอยสายพร้อมกับ ผู้ขับรถ พี่น้องพ่อกันอยู่ธกส.นะครับพี่น้องพ่อธกส.ปากทางนากระแซง พี่น้องตอนนี้มาฮอดธกส.เบิกเงินไปซื้อ กระเบื้อง เอา คือบ่เส้นอยู่พุ่น
แม่อาจารย์ขึ้น
เส้นอยู่ตัวเอาก็เอิ้นเพิ่นไปเส้นพุ่นก็ได้สิเป็นหยัง
มันสิยาก
ยากอยู่บ่ยากเส้นนี่นี่
มันบ่ยาก
เอาเส้นรถ
เขียนไปที่นี่
เอาวางลงวางลงวางลง
วางลงที่ดิน
รถพยาบาลมันเตย ผู้ใดอยู่บรรทัดผู้ใดอยู่กลางผู้ใดอยู่เทิงนอก
เขียนรถ มื้อนี้คนบ่หลาย ธรรมดาปกติแล้วคนแน่นเอเล่เต็มอยู่นำข้างนอกที่เขาเจ้าเฮ็ดไว้ให้หม้อง
เบิดเงินแล้ว
ให้บ้านนั่ง
ไม่เรียนออกหลาย
เดี๋ยวนี้มันเป็นเดือนกรกฎา เป็นเดือนกรกฎา มันก็เลยเป็นฮ้อนยาม คนบ่ค่อยมี มีประมาณ10-20คน ระบบการเบิกเงินคู่มือเขาเจ้าก็ใช้เป็นบัตรหลาย บ่ค่อยได้มานั่งเบิกมานั่งเขียนคือเก่า ตอนแรกว่าสิเข้าไปถ่ายในธกส.ย้านเขาเจ้าว่าให้เลยออกมาทางนอก มาหาถ่ายเล่นอยู่นำร้านค้าพี่น้อง พี่น้องเนี่ยมาปากทางมันน่าก็แซงกันมาแวะซื้อของ พี่น้อง มีหลายอย่าง ปากทางบ้านนากระแซงอยู่หน้าธกส.ตรงกันข้ามเลย มินิมาร์ท เรียกว่ามินิมาร์ทมินินะครับ มีทุกอย่างหลายๆอย่าง เป็นหยังคือไอ ฮะ เป็นหยังจังไออยู่ในแท้
ไปซื่อๆนี่ล่ะ
อยู่ ย่านโควิด
เบิ่งหนัง
เบิ่งหนังเล่นเนาะ พระอาจารย์มาเบิกเงินสิไปอันซื้อกระเบื้อง ล้อเล่นห้านค้าพี่น้อง ซ้ำเดเขาไปซื้อกระเบื้อง โอ้บักลำไยหมากลำไย หมากลำไยเริ่มมี
ชิมได้เลือกได้จ้า
โอ้แม่ค้าใจดีซิมได้แล้ววะ ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง พี่น้องมีโอกาสได้แวะเข้ามาทางปากทางมันน่ากระแซงมาแวะเบิ่งพี่น้องบักลำไย หมากลำไย
หมดจ้า
หมากลำไยก็มีหมากเงาะก็มีทางนี่ มื้อนี้เป็น มื้อวันจันทร์พี่น้องตลาดจักหน่อยยามมื้อแลงก็มีตลาดมา ลงแดดร้อนพี่น้องตอนนี้ ร้อนเป็นตะนาย บักเงาะงาม บักเงาะมาจากไสนี่
มาจาก น้ำยืนครับ
บักเงาะแดงงามพี่น้อง บักเงาะโรงเรียน เงาะโรงเรียนครับนี่ คันบักเงาะมหาวิทยาลัยจังซี่หน่วยใหญ่ทอสองกำปั้น นี่เป็นมื้อตลาดแต่ว่ากันตลาดก็กำลังเริ่มมาลง เอาเวลานอกมาถ่าซ้ำเพิ่นเบิกเงินแล้ว เพิ่นบ่ทันแล้วอยู่ของเพิ่น ปากทางบ้านนากระแซง พี่น้องมีโอกาสได้แวะมาทาง ปากทางบ้านนากระแซงอำเภอเดชครับพี่น้อง มีของขายอยู่แถวแถวหน้าธกส แถวแถวหน้าธกส ราคาถือเดี๋ยวผมสิแวะข้ามทางไปข้างนั่นมาพี่น้อง ข้ามไปข้างทางธกส ลูกชิ้นย่าง มีเนี่ยอะไรแมงวันดีดี พี่น้องมีโอกาสได้แวะมาทางปากทางมันน่าก็แทรกมาแวะพี่น้องเพิ่นมาคู่มือคู่มือมาขายนี่ประจำเลย สินเนี่ย แล้วก็ขนมเพิ่นขนมหยังก็คือแนวนี่ฮะ ขนมหั่งเผิง ใส่ไว้ยานแมงวันตอมมีมุ้งกลางให้พร้อม เอิ้นแล้วบ่ เอิ้นแล้วบ่ยาย บ่ทันเอิ้นอยู่เนาะ เขาไปใกล้ตู้บ่ได้พี่น้องมันเดี๋ยวสิ
สิมาแว่แล้วว่า
ติดลิขสิทธิ์ ไปกดเอาบัตรแล้วบ่ มื้อนี้คนบ่หลาย
หลายบ่ได้ดอกเขาเบรกด้วย มีเพียงก็บ่รับ
อยู่ช่วงเดือน กรกฎาเนี่ยบ่ค่อยมีคนมันยามลงนา ยามลงไร่ลงนา บ่คือช่วงเข้าแล้วช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกราโอ้ยบ่มีวันย่างพี่น้อง
ความ
มันใช้เวลาโดนพอกันอยู่ห้างขายกระเบื้องครับ พี่น้องตอนนี้มาฮอดแล้วนะครับพี่น้องมาถึงแล้วไดนาสตี้ไทยท็อป เดชอุดม มาฮอดห้างขายกระเบื้องแล้ว ตอนนี้อาจารย์กำลังสิรอเบิ่งกระเบื้องพร้อมกับ คณะกรรมการหมู่บ้านไม่ใช่น้อยเนี่ยผู้ซอยสายเนี่ย โอ้กระเบื้องมีแต่กระเบื้องงามๆเลยพี่น้อง สาขาเดช มองเพิ่นขายกระเบื้อง พี่น้องเบิ่ง จักสิว่าเลือกเอาลายใดล่ะบัดนี้มันหลายๆมันจะลายงามๆ มันมีหลายเกรด มีหลายเกรดมีหลายราคา มีหลายเกรดมีหลายราคามีหลายลาย
119 บาท
พี่น้อง อันนักเรียนยางไว้โพดแล้วพี่น้องก็สิวิ่งเนาะพี่น้องเบิ่งพี่น้องวิ่งนี่ ผมก็สิพยายามช้าๆนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลัง
ผมจะพาไปเบิ่งตัวเรื่องนี้คือกันก็ได้เอาแบบเป็นราคา พอแพงแห้งบ่แห้ง เป็น112
เรามาเบิ่งราคากันคุยราคาเรื่องราคากันอยู่
ไปเบิ่งโต๊ะผนังน่ะ อย่าถอยสิ
ตัวที่
เอาตัวนี้เนาะ
คันมาเบิ่งหม่องหลายปานนี่เลือกยากเด้พี่น้องเนาะ
เอาตัวนี้เนาะ
เลือกยาก
ตัวนี้ก็ได้อาจารย์มันเป็นหยังดอก
เอาตัวใดก็ได้ว่าแต่มันหยา
มัน
เออห
ยากแต่บ่อยมัน
นาอยู่
ว่าแต่มันหยา
แต่ว่า
กับมันหลายมันพ่อ
ตัวนี้งามตัวนี้งามเนี่ย
โอ้ยขออนุญาตไปเบิ่งหลายๆหม่องพี่น้องไปตอนซ่อน ปลูกบ้านใหม่ ใส่กระเบื้องงามๆพี่น้อง ร้านนี้บริการดีดีพี่น้อง มีโอกาสได้มาแวะก็มาแวะเบิ่ง ไดนาตีสาขาเดียวทางสิออกไปบนทะเลน่าจะรวยนะพี่น้อง ข้ามสะพานโดมออกมา
พ่อไปบอกเขา
ข้ามสะพานโดมออกมานิดเดียวพี่น้องเห็นเลยเดี๋ยวคันแล่นออกไปทั้ง ที่ไปบุญทลิกไปน่าจะรวยนี่เขาเลี้ยวเบิ่งข้างขวามือป้ายบักใหญ่เปิงเคิง
เนตตี้
ที่ว่าไดนาตี โอ้ยจะเป็นไล่หูไล่ตาอะไรพี่น้องมันหลายหลาย หลายหลายจักสิเลือกเอาสีใดจักสิเลือกเอาแบบใด ห้านใหญ่แห้งเลยพี่น้อง
จะ ยังเป็นราคา
ตอนนี้
แต่ว่าขั้นเป็นไอ้
ย่างน้ำบึง ย่างน้ำบึง
เป็นอีกเป็นรูปนกอีกตัวหนึ่งอ่ะจะอยู่ประมาณ100กล่องละ149ตอนจะแพงกับตัวนี้119
เดี๋ยวจะอ้อมไปหาเพื่อนข้างนั้น
แต่ว่าขั้นเป็ดตัวนี้184ลดให้3%
อุ้ยหลายหลายพี่น้อง
ตาแป้นใหญ่พวกติดที่แล้วว่า
ทำการ
พวกกองหน่อยมันติดบ่แล้วง่าย
เบิ่งได้ละพี่ใบ40กล่อง
40ตารางเมตรก็40กล่องแล้วล่ะ
บ่
40ตัวนี้กระเบื้อง
กระเบื้อง
กระเบื้องพื้นโอ้
ตัวโอ้
ถ้าผนังนี่ 50
เออผนัง
ฝาผนัง50
เออ
ครับ
50ตาราง
ครับ
เพิ่น
50 ตารางก็ต้องประมาณ50
มันสิว่าจักกล่อง
51นะเพื่อ
51 กล่องแล้วเพื่อไว้
51 กล่อง
แม่นครับประมาณ
แต่ว่าคือจังเพิ่นสั่งมา60กับ40อยู่ในหันแม่นอยู่บ่
หืม
ไอ้40 กับ
50 50 40 ก็
50 ครับ
อืม
50บักฝาผนังนี่50บักปูพื้น40
อืม
เออ
กาสี
เอาจะไรอาจารย์เอามีลายมีเลยบอก
เอามีลายแน่นี่ลายนี่
บางนี้เท่าไหร่ก็ลูก
184ลดให้อยู่3% ลดได้อยู่3%คุณไว้ประมาณ170กว่าครับ
บ่แต่คือ
แต่ว่าเริ่มตัวนี้นี่จะถือกว่าเลยครับอาจารย์
หืม
ตัวนี้จะถือกว่าได้ตัวนี้149ตัวนี้
ตัวนี้น่าฟังอยู่
ครับ
มาแต่
87 80มันแข็งโพด
แต่ที่มันแข็ง
แม่น
แม่นแล้วแกงหลายมันสิหัก
ตัวนี้จะเป็นตัว super sale ครับเป็นโปรประจำเดือน
ดอกไม้ดอกแอะนี่นี่ ยัง
ดอกไม้
ตัวนั้นก็119 บาท ครับ
ตัวนี้ต้องงามเนาะ
แต่ว่าของถือว่าพอของมันเบิดแล้ว
นี่ล่ะมาแต่มันถือไปบอกว่ามันหน่อย
เนี่ย เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวที่เลิกผลิตนะครับตัว
เอาของมัน
เขา
เลิกผลิตเขามาเสียออกจาก 184 119 บาทจริงๆ
แต่ คันเราซื้อบ่หลายซื้อซ้ำมันมีนี่มันก็สิพอดีเนาะ
<laughs> ถ้าว่าสิเอาไปตัดกันนั่นได้อยู่เขาก็ซื้อตัวนี้ไปในส่วนหนึ่งแล้วก็ม้วนที่เหลือก็
ผนังภายใน
ครับ ภายในหรือว่าสิติดผนังบ้านผนังได้เบิดเลยครับซุ่มนี้ติดได้เลย
ตัวนี้มันของนาง
ครับแม่นครับ
โอ้สร้างมากปานนั้นแล้วไป
โอ้มันสิพออยู่บ่อาจารย์
เป็นหยัง
ถ้า 50บ่ถึงครับเพราะว่าตั้งหนึ่งมันก็ตั้งละ25แล้ว
ผนัง 50บ่ถึงเนาะ
บ่มันสิเกียบพ่ออยู่บ่
อยู่ประมาณไอ้
30
เอา
30 กว่ากล่อง
30 กว่า
ซ้ำนี่เป็นหยัง
30 37 กล่อง
30 37 กล่อง
แต่ว่าคันเสียวซ้ำมีบัดที่ถ้ามันบ่พอเราก็เอาสีใหม่ไปใส่เลยบ่หรือแนวใด
ซับกันนะ
โอ้
ซับ
บ่
เอามันพอตึบพอตึบแล้วนะ
บ่ซับบ่ซับเอาตัวพ่อโลด
มันบ่พอ
มันพอแล้วตัว
เอา
ตัวไล่นี้นี่ได้อยู่ครับไล่นี้เป็นโปรมัน149ที่
เอาตัวหมี
ราคานี่70บ่
บ่มี170กว่าเหรอ ถ้าว่า ไล่นกก็มี149 ก็มี
ได้มีก็งามนี่แหละเนาะ ได้มีก็งาม
งามอยู่แต่งามอยู่
เอาตามเอาราคาทำพอฟังอยู่นะ
เอา อาจารย์ก็เอาบักนี้นี่ที่หลังบักนี้เนี่ยมันเป็นตะพ่อ
เอาปัดกลาง
อันนี้ให้อยู่บ่
พ่อครับ
แบบนี้บ่
พ่อ
พอตัวนี้ผม
จักกล่อง
มันเติมของอยู่เลย
50
ฮะ
50
เพิ่นว่ากองเพิ่นว่าเพิ่นบ่ว่ากองเพิ่นว่าตอล่อแม่นบ่ล่ะมันก็ตาราง
50นี่พ่อแม่นบ่ 50
ตารางเมตรกล้องหนึ่งกับตารางเมตรหนึ่ง
เออก็กล่องละตารางเมตรนะ
ตารางเมตรหนึ่ง
แม่นครับ
ครับ
คัน 50ตารางเมตร
ถ้าว่า
ก็
ก็คือ
51 กล่อง
ตารางนะตารางเมตร
50 เขาเอา50เลยนี่อาจจะบ่เป๊ะนะครับอาจารย์เพราะว่
ก็
บ่เป๊ะ
าหยัง
เหลือบ่พอ
เขา มุมเขาหยังเขาต้องได้ตัดออกอยู่แล้ว
เขาต้อง
แม่น
ต้อง 51 หรือ
51 เนาะ
แม่น
52ไว้ซั่นนะ
ประมาณนี้ครับหรือว่าเอาไปหา11ก่อนก็ได้ขาดเหลือจังไดจังมาเอาใหม่นำผมก็ได้ซุ่มนี้จะมีของให้ตลอดบ่คือซุ่มนี้เบิดแล้วเบิดเลย จังซี่นะครับ
อืม
พอซุ่มนี้ว่าจะ ผมขายออกอันนี้เนี่ยก็ต่ำกว่าอันนี้เครื่องเลทนี่ยังเลทผมก็สั่งเขาเติมแล้วนะครับซุ่มนี้จะเติมอยู่ตลอด
สรุปบักฝาผนัง ถ้าบ่มีบ่
เอาบักนี้ก็เอา
อันราคาอยู่ตัวใดก็ลูกตัวเอากัน
149
149
149ครับเพื่อนก็
บ่ บ่สี่บ่ได้
<laughs> จีตัวนี้ไว้บ่ได้เลย
โอ้
<laughs> ได้อยู่
เนาะ
ยยังมีเก่าอยู่
เอาสรุป
149ถ้าแม่นพื้นเอาตัวนั้นเลยก็ได้อยู่115 บาท
ตัวหยาบๆหมดตัวอยู่นานหมด
แม่นครับตัวเป็นหินขัดตัวที่ผมให้มึง
แม่นพออยาก
ตัวเป็นหินขัดกับนาดูอยู่หรอกมัน
เพราะว่ามันกระเบื้องกับเกรด A เหมือนกัน
อืม
ครับเพียงแต่ตัวนั้นเขากับคือกันกับ ว่าคือกันกับตัวนี้
ตัวนั้น115ตัวนี้149
ครับ
ตัวนี้ผนังบ่หรือคือ
ผนังครับ
ผนัง
ผนัง 50 พื้น 40ครับ
50 นี่ผนังครับ
50กล่อง
ครับ เอาไป51
51กับพื้นกับ41จังซี่ก็ได้ครับ
แมนเพื่อนก็ต้อง
เพื่อให้ยางละกล่อง
เอาไปอันหนึ่งไปแปะตรงมันสิเสีย
41ต้องเพื่อ
อืม
ตัดเขามุมเขาหันเขานี้
อ่ะ
เอาตกลงตัวนี้ 51
ครับ ครับ ทรงเนาะครับเนาะ
ไอ้
เอาแก้มือเลยก็ได้
พอเอารถมาอยู่
เดี๋ยวเมื่อเลยเนาะ
แมน
เอาเบิดเลยเดี๋ยวเดียว
สิบ่เบิดอยู่ว่าลอยบ่พอลอยกล่อง
ต้องลองมึงก่อน
บ่
เมียน
ลองรถก่อนเนาะ
เมียน
มันหนักแต่
มันหนักหรอก
อ้าวโอเคแล้วตัวนี้51
วันนี้ยังอีกวัน
สามตันสี่ตัน
กระบัก กระบักพื้นที่เหรออาจารย์
เออพื้น
พื้น41 ที่ล่ะ
เห็นบอกเขาเอาอันแก้ข้าวโพด
เพื่อนที่จะไปกับอีหยังเนี่ยยามัน
ตันหาตัน ข้าวโพดนักเนี่ย
แต่รถเสริมแหนบน่ะมัน
รถมันบ่ได้เสริมที่ล่ะ บ่รถปกติ
รถแล่น
อาจารย์เพิ่นสิมาซื้อกระเบื้องไปปูห้องน้ำเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำใหม่
ถ้าบ่เบิดมันก็เอาบางมือมันก็เอาอีกที่ล่ะ
เป็นห้องน้ำที่เพิ่นเฮ็ดใหม่พี่น้องบัดนี้
บัดนี้มาโรงเรียนจังว่าเอาเมียนำ
อันนี้ก็บ่ได้
ลง
เว้าแวว่า
เออยังไงเข้าไปบ่ได้มื้อนี้ก็ไปอีก
บ่ได้เว้าว่าแพ้นำพี่น้องแต่ว่าคันผู้ใดคิด อยากร่วมกับเพิ่นก็
มาส่งนักเรียน
ติดต่อเข้ามาทางเพิ่นก็ได้นะครับหรือติดต่อมาทางช่อง
ไอ้ เรียนที่หน้าบ่ได้
หมอลำเทิงก็ได้นะครับ
เขาหยุดตัว
เพิ่นสร้างห้องน้ำแล้วก็เอา กระเบื้องมาซื้อกระเบื้องไปปูเพราะว่าตอนนี้เฮ็ดหลังคามุงแล้ว
ว่าใส่ได้บ่เกินกัน
แอมแล้วเซประตูแล้ว ขาดอย่างเดียวจะคือ ขาดอย่างเดียวคือกระเบื้องมาปูแล้วก็
ตัวนี้เป็นตาแซ่บ
สร้างกับพร้อมแล้ว
เอาอยู่บ่ค่ะ
โอ้มีแม่ค้ามาขาย อันนี้พร้อม อยู่ใน ห้างขาย แล้วก็ดูหาบแห้ง
โอ้ยซื้อซอยนะคะมันหนัก
มีบักถั่วดินมี หมากบัว มาซื้อซอยเพิ่นแหน่ ที่ตวนเพิ่นแม่ค้า ซั่วสิหาบมาได้ขายซั่วสิได้ขายแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ซื้อขนม เอาขนมมานั่น คืออย่างนี้เอิ้นมาซื้อของ จัก20 บาท เงินบ่หลาย
เอาแบบไหน
อันนั้นล่ะขนมมัน ไข่หงส์ไข่พญานาค มีหยังก็ได้เอามาลด20 บาท มันหลายหลายพี่น้องโอ้ยจะเป็นหลายพะโลผ้างานเลือกบ่ถือ เดี๋ยวตาม ผู้เพิ่นเลือกกระเบื้องไปอีกก่อน ย่างลบออกลบเขา หลาย ไปเบิ่ง บัดที่นี่ไปเบิ่งแนวยาแนว ไปดูยาแนว
รู้แล้วเหลืออยู่ เก้าตัวนี้119ตัวนี้150ครับตัวนี้239อย่างนี้
เอาอันต้นนี้คันเอาแนวนี่ไปนี่เฮาบ่ได้สมปูนติดบ่ เฮาทาเลยบ่
ตัวนี้ สมน้ำใส่ได้เลย ปูนเก่า สมน้ำใส่ได้เลยทาได้เลย
แต่ว่าเมื่อยาแนวข้างๆมันก็เฮาก็ต้องยาคือเก่าแหละเนาะ
แม่นครับยาอยู่แล้วครับคุณ โอเคเอาตามนี้ครับอย่านั่งรอกัน
เบิ่งสังเกตเนี่ยย่างว่ามันสิได้จะจกเงินเจ้าของใจเองอันน่าเศร้าเขาเลย <laughs> โอ้ยนายหลาย
พวกเราครับ
บอกให้เพิ่นคิดเอาบินมา
ตอนนี้ก็มารอนะครับพี่น้องรอจ่ายเงิน
ก็ถ้าเพิ่นคิดบินมา
รอจ่ายเงินรอให้เพิ่น ทางห้านเพิ่นสิเฮ็ดบิล
เอาบางนี้ได้อีก
ตัวนี้หม่องชำระเงิน
กับบักของอาจารย์อยู่เพื่อนผมอยู่บ้าน ผมเป็นที่รู้ว่า
เป็นที่ชำระเงิน เสมียนเพิ่นก็หน้าตางามๆเลยพี่น้องบ่เข้าไปใกล้เพิ่นดอก อยู่ไกลๆอยู่ข้างนอกก็พอแล้วเฮา อยู่ไกลๆก็เบิ่งอยู่ไกลๆพี่ละ
ต้องเอาหน่อย ไปเลย เราสิเก่าเลยเรางามเนาะ
พี่น้องสังเกตเบิ่งมาซื้อกระเบื้องบ่ได้เสียเวลาเด้ แม่ใหญ่น้อยเบิ่งเลย มาฮอดร้านขายกระเบื้องยังสานสวิงเสืออยู่แต่ว่าเราก็สร้างรายได้ของเราได้ปีหนึ่งบ่น้อยบาทเด้ นี่ล่ะคือคนเฮ็ดงาน
งาน
เขา
สิได้
ทำได้เขาไปทำนั้น
งานโกตน
สิได้พาเพิ่นไปบรรทาไวรีอยู่จักมื้อไปหาตัดกกอันนั้นเครือบักดัน ไม่ขอบสวิง ให้เราสานได้หลายๆก่อนเอารถไปแก้วโลด
นั่นสิหลายแล้วว่าแต่แล้วดังหนึ่งเขาก็มานั่งถาม
บ่โอ้มันก็ หางาไม้นำบ้านเฮาก็ได้เนาะเครือห่วงชุมเนาะ
เขาโกอำไอที่บ้านอยู่แถว
กกหยังเกาะ
โกอำไอ ใบหน่อยๆ
กกอะไรคืออึดแต่ก็กำมาจะวางเฮาหน้าพ่อใหญ่ตีเด้อ
หลาย หลายอยู่
บ่
น้ำหวย
ทางเขาก็
ตอนนี้มาถ่าจ่ายเงินพี่น้อง ตอนนี้กำลังถ่าจ่ายเงิน โชเฟอร์ก็ย่างลบหน้าลบหลังอยู่เพิ่นขายของหลายทางเลยพี่น้องเพิ่นขายหลายเจ้ามื้อนี้คนก็มาซื้อหลายเลย เพิ่นมาซื้อหลายเพราะว่าห้านเพิ่นมันห้านใหญ่ แต่ว่าบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นหรอกแต่ว่ามันก็ เว้าถึงว่า ห้านมันใหญ่มันหลายของเบิ่งจนบ่ถ้วน เนื้อที่ประมาณ ไร่สองไร่ ของเต็มไปเบิดนะครับ ที่เราสังเกตเบิ่งคนทนเขามารอซื้อของ มีทั้งทางหน้ามีทั้งทางหลัง เป็นกระเบื้องปูพื้นกระเบื้องติดฝาผนังกระเบื้อง แผ่นน้อยกระเบื้องแผ่นใหญ่ นี่แหละ <laughs> เอา เงิน ผม สิขอปิดคลิปไปเพียงซ้ำนี้เนาะเอาไว้คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับพี่น้องให้ เพื่อเป็นกำลังใจ เสียคลิปต่อไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ